มาร์คค่ะ
เป็นแพกุ้งฝอยกับ น้ำยำมะม่วงครับ
มาร์ค มองไปในจานนี้ไม่ได้เห็นในความเป็นพื้นบ้านอะไรเลย ซึ่งทำให้พวกเราเริ่มกังวลแล้วว่าเด็กรุ่นใหม่ ไม่ได้เข้าถึงอาหารไทยเลย มาร์คว่ามันเป็นเรื่องน่าเสียใจไหม
เรื่องน่าเสียใจ
มาร์ค
ครับ
ทำไม มาร์คถึง รับเครื่องแกงจากแก้วมาใช้
ผมคิดว่า น่าจะใช้ได้แต่คิดไปคิดมาอีกทีแล้ว เชฟต้องทำอาหารด้วยตัวเอง เป็นข้อผิดเองครับที่ผมรับเครื่องแกงมา แต่ผมรับประกันครับว่าผมไม่ได้ใช้มันเลย
มันเป็นการผิดกฎ
ครับ
แล้วมาร์คอาจจะโดนออกจากการแข่งขันตั้งแต่ตอนนั้น
ครับ
จานนี้ มีดีอย่างเดียวคือตัวกุ้งทอดได้มีรสชาติและยังกรอบอยู่ แต่อย่างอื่นเนี่ยมันเค็มอย่างเดียวเลย ยังไม่ได้ทั้งพื้นบ้านยังไม่ได้ทั้งโมเดิร์น
H group. Haley Konya.